สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า GTA 3 Definitive Edition Mobile นั่นเองท่านผู้ชมครับก็จะเป็นภาคที่ปรับปรุงใหม่ทางด้านกราฟิกแอนิเมชันต่างๆการเคลื่อนไหวของตัวละครนู่นนี่นั่นนะครับให้มีความคมชัดแล้วก็ภาพกราฟิกสวยขึ้นนั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศใน GTA ภาค 3 กันครับ โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับภาคนี้ก็มีการปรับในส่วนของตัวแสงไฟเหมือนกันเนาะ ภาคคลาสสิกมันจะเป็นสีส้มนะครับแล้วก็ภาคปกติมันจะออกสว่างสว่างเหมือนทุกๆภาคนั่นเองท่านผู้ชมครับ อันนี้ภารกิจเราขึ้นรถนะครับนะตรงนี้เราสามารถ setting ตรงนี้ได้นิดหน่อยนะครับเสียงเพลงตรงนี้เราปิดไปนะ ไปครับ ขับรถไม่ได้ยากนะภารกิจก็ เอารถไปส่งตามจุดที่เขากำหนดนะพอชนได้นิดหน่อยนะครับ ชนได้นิดหน่อยแต่ว่าอย่าแรงมากรถพังนะครับไฟติดก็คือจบเลยนะไฟติดก็คือเล่นใหม่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับเริ่มภารกิจใหม่เลย สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด 24 ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknight Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center จะเลี้ยวปัดหน้าติดไฟแดงอะไรกันเหรอเพ่ ไปแล้วไปแล้วขอไปก่อนนะไปก่อนไม่รอแล้วนะ ฟึบ เดี๋ยวเราขับก่อน ฟึบ มันต้องเข้าในตึกเหรอหรือว่าเลี้ยวขวาในนี้วะ นี่ใช่ไหม เนี่ย ถูกแล้ว โอ้โห นึกว่าจะไม่ใช่แล้วนะครับอันนี้เพิ่งออกมาเลยนะน่าจะมาทำการเปลี่ยนชุดกันนะครับนะเพราะว่าเราเป็นชุดกู้ภัยไงเราไปช่วยเหลือคนกันมา <laughs> ทีนี้เราต้องเปลี่ยนชุดเป็นแบบคนปกติมนุษย์ปกตินะครับนะ เรามาดูกันนะ ว่าจะเป็นจังไดกันบ้างนะครับนี่เราเป็นชุดแบบปกติแล้วนะครับนะหลังจากที่เราไปช่วยเหลือผู้คนมานะมันก็เลยเป็นชุดสีส้มนะ <laughs> คำๆนะ โอเค เริ่มเปลี่ยนเป็นตอนกลางวันนิดนึงนะครับแสงเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวขับอ้อมเลยแล้วกันนะครับ อย่าไปพยายามชนเสาไฟอะไรเยอะนะเพราะว่าภาคนี้เสาไฟแข็ง เนี่ยแข็งไหม แล้วเดี๋ยวรถเราจะติดไฟนะครับท่านผู้ชม ติดไฟแล้วบอกเลยว่า เจ็บจี๊ดเลยนะต้องเล่นใหม่นี่เจ็บจี๊ดเลยนะ ไปครับ นี่ครับแล้วขับมาแบบลำเลียงแบบช้าๆนะ ชึบนี่ เดินลงมาอย่างเท่เลยนะแล้วทีนี้ก็จะมีเนื้อเรื่องเนี่ยครับการเล่าเรื่องตัวละคร ตรงนี้ยังข้ามไม่ได้นะครับนะถ้าข้ามได้ผมกดข้ามเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานั่นเองนี่ครับมาแล้ว อันนี้จะเริ่มเป็นช่วงตอนเหมือนเริ่มกลางวันแล้วนะทีนี้นะครับเดี๋ยวลองปรับในส่วนของตัวแสงกราฟิกดูนะ Option นะครับแล้วก็กราฟิกเหมือนเดิมนะตรงนี้นะครับเราเปิด เราสามารถเปิด on ได้พอเปิด on แล้วโทนมันจะออกมีสีน้ำตาลน้ำตาลหรือส้มๆหน่อย แต่อันเนี้ยยังไม่เห็นความแตกต่างนะเพราะว่ามันยังไม่ได้เป็นกลางวันแบบจ๋าๆมั้งต้องรอแบบ แสงแดดแบบ จ้าๆมาเลยนะ เนี่ยอันนี้ยังไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ เวลาเราปรับคืนนะครับ กราฟิกนะครับแล้วก็ปิด off ไป เนี่ยเห็นปะอันนู้นมันจะออกสีส้มแล้วแต่มันดูยากมาก ดูยากมาก โอเคขึ้นรถเลย ฟึบ ปิดก่อนเลย radio แล้วก็ทำการขับโอ้ชนเลย ชนหมดไม่สนนะว่าจะเป็นใครนะครับ ขับรถไปทำภารกิจกันต่อดีกว่า ชืบชืบชืบโอ้ว้า <laughs> เฮ้ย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  เลี้ยวอะไรขนาดนั้นอ่ะโอ้โหรถเราจะพังละ ไปไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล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 ย เดี๋ยวชนอีกนิดนึงก็ ควันติดแน่เลยท่านผู้ชมครับ เอาขึ้นมา โอ้โห ไปกันอย่างนี้เลยเหรอ เอาอย่างนี้นะ เอาไปสิ ปึ๊บ ไปเลย ชึบ โอ้ชน เดี๋ยวโทษทีพี่ผมรีบ โอ้ my god ขวัญเริ่มมาแล้วท่านผู้ชมครับมีแววจะได้เล่นใหม่นะถ้าแบบเนี้ย เสียงเพลงมันไม่หายหรือว่าอะไร มีแววจะได้เล่นใหม่นะ ชึบ โอ้โหรถหมุนครับ รถหมุน ปึ๊บ โอเค จอดที่ จุดจอดภารกิจได้แล้วนะครับ หาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้ในส่วนของตัวดอลลาร์มานั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องอีกหรือเปล่านะครับนะเดี๋ยวทีนี้นะครับผมขอเล่นแบบ ฟรีสไตล์ นะ นี่ แล้วมีแสงแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวลองปรับตัวโหมดเป็นคลาสสิกหน่อย เปิด option กราฟิกแล้วก็เปิดคลาสสิก นี่ครับมันจะออกส้มๆเห็นปะดูแค่พื้นผิวแสงไฟที่กระทบพื้นผิวถนนนะครับ ถ้าเป็นแบบ ปกติครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะนี่ครับอันนี้จะเป็นภาพแบบใหม่อันนี้จะเป็นแบบเก่า ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวลองขับรถแบบอยากขับรถแปลกๆใครวะเนี่ยใครวะเนี่ย ใครวะเนี่ยใครวะเนี่ยชกหมดไม่สนนะครับนี่นี่ นี่ภาคนี้ว่ายน้ำได้ป่ะมี แม่น้ำแมปแมปก็ไม่ได้ใหญ่อีกแล้วนะครับ เฮ้ยไม่ใหญ่มากไม่ใหญ่มาก นี่ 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 นี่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 เรียบร้อยเรียบร้อย ขับรถหน่อยขับรถหน่อยขับรถหน่อยวิ่งตามแล้วไงนี่วิ่งตามแล้วไงลงไปลงไป ขอแค่ยืมแป๊บเดียวนะครับ ยืมแป๊บเดียวยืมแป๊บเดียว เดี๋ยวลองขับไปดิขับไปเรื่อยๆนะครับขับไปเลย เฮ้ยชนอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับถอยหลังไปได้ ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไป หลบหน่อยหลบหน่อยนี่ หลบหน่อยหลบหน่อย นี่ ชูเดี๋ยวเราขับไปลงน้ำดูนะครับภาคนี้ว่ายน้ำได้ไหมไม่รู้ว่าไม่เคยเล่นอ่ะ ถ้าเป็นภาค Vice City อ่ะว่ายน้ำไม่ได้ เดี๋ยวลองไปเล่นดู โอ้ my god เราวิ่งมาแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังจะลงไปในน้ำนะครับเรามาดูกันว่า เอาเฮ้ยทำมันไปลงไม่ได้หรอ ฟึบ โอ้ my god เหมือน Vice City เลยอ่ะท่านผู้ชมก็คือแบบนี้เลยเหรอ เอาจบกันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอเหมือน Vice City ไงก็คือเราไม่สามารถลงน้ำได้นะครับ จบแล้ว เป็นอะไรที่แบบ ยากพอสมควรเลยนะ โอเค รอนะครับวันนี้รอนะ นี่มีรถพยาบาลรถโปรเต็กตึงรถอะไรแบบนี้ด้วยนะ ไปไหนเนี่ยไปรับเราอ่ะ <laughs> อ๋อเขามาส่งเรา <laughs> โอเค แล้วก็กลับมาแล้วนะครับค่ากลับมาแล้ว มีสูตรไหมลืมดู น่าจะมีมั้ง เนี่ยครับใส่สูตรได้ โอเคอยู่แหละ แน่ โอเคครับผมวันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ